การแก้ปัญหาฝุ่นเนี่ยคือมันก็เป็นวาทกรรมซัดกันไปซัดกันมาระหว่าง
ครับ
พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนะ ก็ไม่ลงรายละเอียดหรอกว่าเขาซัดกันยังไงก็เห็นข่าวกันไปแล้วนะ ก็จะมี แต่ละคนของแต่ละฝั่งเนี่ยก็ออกมาตอบโต้ มาปกป้องนะ อย่างเมื่อวานนี้ใช่ไหมฝั่งเพื่อไทยเนี่ย โอ้นี่ก็ทนอดรนทนไม่ได้นะคุณนัท
ครับ
ใช่ไหมเห็นมีคุณนพดลปัทมะออกมาเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยเขาก็ไป ซัดเรื่องของคุณเศรษฐาเรื่องของคุณทักษิณนะเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นอะไรต่างๆด้วยนะคุณนพดลเขาว่ากันยังไงบ้างนะครับ
ใช่ใช่ คือมันมีช่วงหนึ่งพี่กองไม่รู้พี่กองได้ยินเสียงสัมภาษณ์
อืม
<coughs> ของใครอะ ของคุณทักษิณหรือเปล่าคือคุณทักษิณเนี่ยเหมือนกับ
อาๆ
แกจะพูดประมาณแบบ บอกว่าเอ๊ะตอนนี้เหมือนเศรษฐกิจเนี่ยมันแย่กว่าตอนต้มยำกุ้งนะ
อืม อื
ตอนที่เวลาไปเจอชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วปรากฏว่า
มๆ อืม
นักข่าวก็ไปจับเสียงช่วงนี้มาได้ทางก้าวไกลเขาก็เลยเหมือน
อืม
เฮ้ยบอกว่าคุณทักษิณพูดแบบเนี้ยกำลังเป็นการปูทางหรือเปล่าว่า กำลังบอกคนไกลว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อืม อืม
และพยายามจะดันเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยออกมาเหมือนกับ
อืม อืมอืม
เขามองในเรื่อง timing อ่ะเปิดพูดเดี๋ยวนโยบายนั้นมาอะไรแบบนี้นะปุ๊บเลยนะฮะ
อืม อาๆๆ
คุณนพดลปัทมะก็เลยพูดถึงกรณีที่ทางก้าวไกล เขาพาดพิงคุณทักษิณนะฮะบอกว่าขอชี้แจงนะว่าสิ่งที่คุณทักษิณเนี่ยให้สัมภาษณ์ที่เชียงใหม่ ในขณะที่พบปะพี่น้องประชาชนเนี่ย ให้สัมภาษณ์ไปด้วยความห่วงใยบ้านเมือง ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองไม่ได้มีการจะพูดเพื่อชี้นำว่าตอนนี้เศรษฐกิจวิกฤตและจะใช้เป็นตัวดัน
อืม อืม
ตัวนโยบายตัว Digital Wallet นะฮะเพราะว่าไอ้เรื่อง Digital Wallet เนี่ยมันเป็นการดำเนินงานของรัฐบาลแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาพูดในมุมของคนที่มีเจตนาบริสุทธิ์นะฮะเป็นห่วงบ้านเมือง
อืม
แล้วก็ ย้อนกลับไปที่คุณพิธาเพราะว่าไอ้ประเด็นที่มีคนจับจ้องว่าไอ้คุณทักษิณเนี่ยพูดเพื่อเป็นการเหมือนกับ วางนะฮะวางกลยุทธ์ทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคนที่พูดก็คือคุณพิธา
อืม
คุณนพดลก็เลยบอกว่า คุณพิธาเองก็เคยยอมรับเนี่ยว่าเศรษฐกิจนะตอนนี้มันก็ซึมจริงๆมันซึมมา10 ปีนะฮะและปีที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็ไม่เหมือนตอนนี้นะ
อืม อืม
เพราะว่าตอนที่เกิดต้มยำกุ้งปี
อืม
40 เนี่ยมันไม่ได้มีสงครามระหว่างประเทศ เหมือนกับตอนนี้
อืม
ไอ้ตอนนี้มันมีสงครามหลายจุดซึ่งไอ้สงครามที่มันเกิดในต่างประเทศเนี่ยมันก็มีผลกระทบกับประเทศอื่นๆนะที่อยู่รอบข้างไปด้วยเพราะว่าเราต้องทำมาค้าขายต้องส่งออกต้องซื้อสินค้าระหว่างกันอะไรนะฮะราคาน้ำมันมันก็มีผลหมดอะไรเงี้ยสถานการณ์ณตอนนั้นแต่ตอนนี้ไม่เหมือนกันนะฮะถามประชาชนเนี่ยต้องรู้คำตอบว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มซึมๆกระทบตั้งแต่คนยากจนไปจนถึงบริษัทใหญ่
อืม อืมอืม อืม อืม
ส่วนประเด็นที่คุณพิธาเนี่ยเตือนรัฐบาลบอกว่าอย่าบริหารเศรษฐกิจแบบหยดน้ำอย่างที่เคยชินแต่ควรบริหารเศรษฐกิจแบบฐานราก คุณนพดลบอกว่าในความเป็นจริงนะคุณพิธาก็น่าจะรู้ดีว่าจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เน้น การบริหารเศรษฐกิจแบบฐานรากอยู่แล้วคือเน้น รดน้ำไปที่รากของต้นไม้
อืม
นโยบายในอดีตของเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ก็มีหลายนโยบายนะที่พยายามจะลดค่าใช้จ่ายลดความเหลื่อมล้ำให้ประชาชน
อืม
ยกตัวอย่างนโยบายที่เขาจะพูดบ่อยๆก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคอันนี้เป็นเหมือน masterpiece เลยที่แบบเวลามีอะไรปุ๊บก็จะชูนโยบายนี้ขึ้นมานะฮะ มีเรื่องของกองทุนหมู่บ้านนะกองทุน
อืม
SML อะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ รัฐบาลไทยรักไทยมาจนถึงเพื่อไทยเนี่ยก็เคยดำเนินการมาแล้วและย้อนกลับไปที่คุณพิธาด้วยว่าเอ้าคุณพิธาเองไม่ใช่หรือตอนสมัยที่คุณพิธายังเริ่มทำงานใหม่ๆยังเป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะคุณพิธาก็เคยเข้าไปทำเนียบนี่ไปทำงานเนี่ยที่บอกเป็นทีมทำงานเนี่ยของสมัยรัฐบาลคุณทักษิณ
อืม อืม
คุณพิธาก็เคยเป็นทีมทำงานของคุณทักษิณก็น่าจะรู้ดีว่าเศรษฐกิจของ ประเทศเป็นยังไงและนโยบายของเพื่อไทยเป็นยังไงอารมณ์เหมือนกับการย้อนเนี่ยย้อนบอกไม่ต้องมาสอนหรอก
อาๆ
คุณก็รู้อยู่ว่า
คือคุณนพดล คุณนพดลจะไปคาดหวังว่าคุณพิธาจะจำได้สมัยโอ้โฮทำงานเป็นคณะทำงานของคุณทักษิณตอนนั้นคุณพิธาอายุเท่าไรเองขนาด วันไปงานศพพ่อเนี่ยกลับมางานศพพ่อเนี่ยทันไม่ทันเนี่ยแกยังจำสับสนเลยอะ ใช่ไหม
ผมอาจจะงานเยอะจำไม่ทันจำไม่หมด
เออ ใช่ไหมว่ากลับมาจากนิวยอร์ก โดน ทหารควบคุมตัวไว้หลายชั่วโมงรื้อค้นกระเป๋าคอมพิวเตอร์แต่ อีกรายการหนึ่งบอกว่าไม่มีอะไรครับทหารเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผมนะ คือมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกอะไรเป็น digital footprint ที่จะหลอกหลอนคุณพิธา ตลอดไปว่าคุณพิธาเล่าเรื่องเดียวกัน
ครับ
ต่างครั้งต่างเวลาไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นอย่าไปถามว่าคุณจำได้ไหมเล่าสมัยที่คุณเป็นคณะทำงานอยู่ในทำเนียบเนี่ยอะไรแบบเนี้ยนะ ทีนี้ประเด็นที่คุณนพดลมาอธิบายเสียยืดยาวเนี่ยว่าเศรษฐกิจมันอย่างงู้นอย่างงี้เนี่ย คือนี่เป็นผลพวงของการพูดของนายทักษิณคำเดียวเองนะ ไอ้เรื่องว่าโอ้เดี๋ยวนี้มันแย่กว่าต้มยำกุ้งเนี่ยลูกน้องคุณทักษิณต้องออกมาอธิบายเรื่องเศรษฐกิจอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้น เป็นตุเป็นตะเลยนะซึ่งต่อไปเราก็จะเห็นไอ้แบบนี้เยอะขึ้น
ครับ
นะครับเพราะทุกคนก็ เหมือนกับ รู้หน้าที่ นะ รู้หน้าที่ว่า ถ้า นาย ขยับแบบเนี้ย บทบาทของตัวเองเนี่ยจะขยับแบบไหนจะออกมาพูดแนวไหนนะหนึ่งเพื่อแสดงว่าเนี่ยเราได้ออกมาปกป้องแล้วนะ
ครับ อืม
โอ้โหผมได้ออกมาช่วยนายแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะ นะ
อ่า
คือไปลงรายละเอียดก็เถียงกันเปล่าๆนะว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤตอะไรเพียงแต่ให้เห็นมุมว่าแค่คุณทักษิณขยับปากว่ามันวิกฤตกว่าต้มยำกุ้งนะตอนนี้มาฝ่ายค้านก็ออกมาซัดต่อว่านี่แหมคุณปูพื้นจะไป เชื่อมโยงไปกับดิจิตอลวอลเล็ตหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
อ่า
ก็ คุณนพดลก็ออกมาอธิบายเสียยืดยาวเลยนะครับ